3 วิธี แต่งตัวแบบนี้ จากมือใหม่ เป็นมือโปร วิธีแรกนะคะทุกคนเรื่องของหน้าตาค่ะ ผู้หญิง ต้องเน้นที่ลิปสติกสีสด ผู้ชายหน้าอย่ามันเวลาไปหน้างาน 2. เรื่องของเสื้อ ที่ใส่ ควรเป็นเสื้อเชิ้ตและที่สำคัญต้องมีโลโก้ ติด เพื่อจะได้รู้ว่าตัวคุณคือใครชัดเจนไปเลย ฉันมาจากไหนอะไรเงี้ยนะคะข้อ 3 อีกข้อหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของรองเท้าเพื่อนๆทริคเล็กนิดเดียวก็คือรองเท้าต้องเน้นเรื่องของสะอาด ไม่เปื้อนโคลน และที่สำคัญไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ทริค3ข้อลองไปใช้ดู ถูกใจเพจนี้ แนะนำต่อนะคะ Glass Master Building พบกัน EP ต่อไป